ลอกกระเทียมพี่น้อง
ถอดมือนึงเสียไปเพราะว่ามันมันหลักกัน
ดองดองดองจ้า กระเทียมไว้ดอง
ลองเราไปเทียบไป
ลอกได้หลาย จะดองจะดองจะทุกคน ดองกระเทียมไว้ใส่นะจ๊ะเนาะ เฮ้ยสวยกระเทียมนะพี่น้องมันจะเหียงใหญ่ๆจ้ะ
ตายอยู่อยู่ห่วย
นะ
อยู่อยู่บุ้งอยู่ห่วย
ตายอยู่แต่เครื่องไม่ตายอยู่โค้งนะ อยู่โค้งน่ะ บ้านนอกบ้านสหาโลบ้านมันวัน
ลอกแล้วก็งามงาม
ตุ่ม มันสุ่มได้ว่ามันตกกันประมาณ
ลอกแล้วเราก็ไปล้างพี่น้อง
แต่เครื่องมันตัดเปล่า
ล้างดีๆแล้วก็ต้มน้ำเกลือแช่น้ำเกลือ
โค้งมาตายแต่เครื่อง แต่เครื่องไปเที่ยวหมดแล้ว
โอ้ยบ่เคยเคยกับแค่คุณโดนแล้ว
เดี๋ยวจะมึงมึง
ไม่เห็นไม่มานี่บ่
เอาลองลองเลือกว่าเสียไปแล้วถ่ายสอดตัวเย็นไปเดี๋ยวแล้ว มันคือหนึ่งกัน เอาลองลอง
ก็ได้อยู่เด้อล่ะเนาะ
ฮะ ไปไป
มันมันบ่เคยได้เจ้าถอดออกเลยเสียมไปเสียมมาคันเสียมโดนย่านมันบ่ได้
บ่ได้
ไปไหนก็เอาเถอะ
ออกปั๊บเด้อ
เขาตู้เย็น เนี่ย
เจ้าถอดเลยเพราะว่ามันเสียมบ่เคยได้จักเที่ย
เจ๊
คันเสียมไปเสียม มามันสิบ่ได้ถอดโลด
ปั๊บเนี่ย
ไปไหนวะ
ว่ามันซักเหรอ
ไปตาเตะ
เริ่มเริ่ม
แต่เจ้าว่าแต่มันเสียมได้หลาย
เงินบอก
บ่อันพ่อใหญ่เล่เราบ่ให้ถอดตู้เย็นว่าแม่นติว่าหั่นบ่ทันถอดว่าแม่นบ่เราลองเบิ่ง
เอาเอา
แผงโซลาร์เซลล์พี่น้องแผงโซลาร์เซลล์ในสวน
มีรถ
ก็เลยสิเสียม เสียมเหล็กเฮ็ดเรือน เฮ็ดเรือนบ้านสวน
ตานั้นห้องคุยตา
หือ
เครื่องปั้นห้องคุยอยู่เสียหน้าวันบอกเครื่องปั้นน่ะ
เฮ็ดปั้น
เออ
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้เบิดแล้ว
มันเบิดได้กบกินสิ
เออไปน้ำสภาพมัน
โอ้ กบกิน ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ดีแล้ว
อะไรนะ เป็นมัน
ไฟมันทันขึ้นไปปุ่มแดงๆมัน
มันบ่แดด บ่ขึ้นแล้วพอยิ่งฮี
บ่หิมฮีแต่ขอมันเป็นสีแดงก็มามันก็แม่น
อุ้มแดงเลย
เอาเลี้ยวไปมันก็เป็นแดงๆตัวคันมันมา ไฟโซลาร์เซลล์ในสวนพี่น้อง
เดี๋ยวเลือดออกเลย
เดี๋ยวท่านออก
เจ้าเหลียวเห็นเจ้าเคยเหลียวเห็นบ่อนปุ่มแดงๆมันน่ะนะก็แสดงว่ามันมีไฟคันปุ่มแดงบ่ขึ้นแสดงว่ามันตัด ตัดแล้วมันบ่ทันคืนแหม
แต่เราไม่ขึ้น
ลอกกระเทียม ลอกกระเทียมพี่น้อง
บ่
กระเทียมไว้ดองแต่กระเทียม
อุ้มแดงแดงใสๆนี่มันบ่
อืม
เอาละแค่นั้นละ
ขั้นใดอีกตานี่
ฮะ
ขั้นใดนี่
โอ้ยของห้าง
ต้องห้าม
อืม
เดี๋ยวสองใบเตะตาไป
หันตัว เอาไว้ได้มันเสียวเขาได้กันเด้อ
หึ
เขาได้เสียวเขาได้
โอ้ยตากไงปันปอกกล้วย
แม่นบ่เอาลองดูคั่น
เออ โอ้ย พอเราเป็นบ่
สะอาดงามพี่น้อง
เอา คือคอบ่แข็งกันเด้
สุดยอดงามคัก คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้าสวัสดี